สวัสดีนะคะทุกคนนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะลอนเด้งนะคะ แค่เป่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ น้องก็ใช้ครีมหมักนะคะ ครีมหมักและยาสระเคราตินมานะคะ โอ้ยกว่าน้ำยาจะทำงานนะคะ แต่ว่าจบงานนะคะลอนได้เด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะเคราตินนะเนี่ย <laughs> เคราตินเล่นงานเนาะค่ะ คุณลูกค้าใช้นะคะใช้อะไรมั่ง ยาสระทรีทเมนต์นะคะเซรั่ม
แคติน ใช้ครบค่ะ
ใช้ครบนะคะ เล่นเอาน้ำยานะคะสีนะคะเกือบไม่ทำงานเลยนะคะ ใช้บำรุงเคราตินมานะคะเนี่ย ลอนเกือบไม่เด้งนะคะ สีก็เกือบไม่ออกนะคะ น้องส้มเสริมสวยจัดให้ค่ะ ด้วย AURANE นะคะ ผ่านเลยค่ะนี่นะคะ โอเคไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
เลิศไหมคะเออเลิศมากค่ะนี่นะคะลอนเด้งดึงเด้งดึงนะคะ นี่นะคะ นี่ทำสีนะคะทำสีของเล็กทูล่านะคะ เสร็จนะคะ ยืดโคนดัดปลายของ AURANE นะคะ น้องเขาทำเคราตินมานะคะ ใช้ยาสระนะคะทรีทเมนต์เซรั่มอะไรเคราตินหมดเลยนะคะ แต่จบงานนะคะลอนเด้งแค่เป่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่นะคะ เด้งดึงเด้งดึงแบบนี้นะคะ เสร็จนะคะ จบงานเมื่อกี้นะคะ ลงแม่สีนะคะ แม่สีชมพูนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังนะคะ ลงแม่สีชมพูไปด้วยค่ะ นี่นะคะ ผมไม่ได้ฟอกนะคะ ลงแม่สีชมพูนะคะ มันจะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ ลงสีนะคะ หนึ่งหนึ่งจุดหกนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะข้างหน้านะคะ นี่ ลง นี่นะคะ สีนี้นะคะ ข้างหน้านะคะ รอบนี้นะคะ ลงนะคะ สีนะคะ เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ รุ่นเก่านะคะ เจ็ดจุดเจ็ด รุ่นเก่านะคะ ของเล็กทูล่านะคะ ยังมีสีเขียวอยู่นะคะ นี่นะคะ ได้ตามนี้เลยนะคะ สวยเสร็จแค่เป่าได้เปอร์เซ็นต์นะคะ ขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่มาทำสวยนะคะ ขอให้สวยๆรวยๆค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง น้ำยา AURANE
ชอบ
เป็นปลื้มไหม
ปลื้มค่ะชอบมาก
สุดๆใช่ไหมคะ ใจยิ้มจากนี่ถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าบอก <laughs> บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ